สวัสดีค่ะ วันนี้ร้าน nooknand ดอท คอม นะคะ จะมารีวิวก้อนซิลิโคนกั้นระหว่างนิ้วโป้งเท้านะคะ แก้ไขปัญหานิ้วเท้าเกยกันหรือนิ้วเท้าเก นิ้วเท้าผิดรูปค่ะ วัสดุเป็นซิลิโคนนะคะ เนื้อนุ่มแน่นนะคะ ไม่ก่อให้เกิดการระคายเคืองค่ะ ช่วยแก้ปัญหานิ้วเท้าผิดรูปเวลาใส่รองเท้าที่คับหรือแน่นนะคะ ตัวก้อนกั้นจะมาเป็นคู่นะคะ มีไซส์ S M L ค่ะ สามารถใช้ได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะคะ มีด้วยกันถึง สาม ขนาดค่ะ สามารถใช้ได้ทั้งนิ้วโป้งเท้าหรือนิ้วอื่นๆก็ได้นะคะ วิธีการทำความสะอาดนะคะ เพียงล้างด้วยน้ำสะอาดซับให้แห้งแล้วผึ่งลมค่ะ ห้ามโดนแดดนะคะ นำก้อนกั้นนะคะ สวมบริเวณง่ามนิ้วเท้านะคะ แล้วก็สวมถุงเท้าทับค่ะ ใช้สวมร่วมกับรองเท้าคัชชู รองเท้าหุ้มส้น หรือรองเท้าผ้าใบก็ได้นะคะ ไม่ทำให้เท้าคับหรือแน่นค่ะ สวมใส่สบายค่ะ เมื่อสวมก้อนกั้นนะคะ หากรู้สึกเหนียวนะคะ สามารถโรยแป้งเด็กแคร์ร่วมด้วยได้ค่ะ จะช่วยดูดซับความชื้นค่ะ